เพราะกูเคยไม่อยู่แล้วมึงอนุญาตให้เมียน้อยเข้ามานอนในห้อง มาโพสต์รูปโชว์ให้ลูกยกมือไหว้
บทสรุปมหากาพย์เมียหลวงเมียน้อยแฉเป็นฉากๆวีรกรรมระรานไม่หยุด ทนไม่ไหวจนต้องออกมาร้องเรียนมูลนิธิเป็นหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสด Recap จะเล่าให้ฟังค่ะ ผู้หญิงคนนี้มีสามีเป็นตำรวจค่ะ มีอยู่วันหนึ่งสามีเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป บ้านช่องไม่กลับ กลับมาแป๊บเดียวก็ออกไปอีกแล้ว สืบไปสืบมาจนรู้ว่าสามีของตัวเองมีเมียน้อย ขอให้เลิกแล้ว ทีแรกสามีก็รับปากว่าจะเลิกให้ค่ะ แต่ไม่รู้เลิกอีท่าไหน เมียน้อยก็ยังกลับมาระรานไม่หยุดไม่หย่อน สุดท้ายมาบอกว่าทำเมียน้อยท้อง
เราเป็นเมียหลวง แต่ว่าเราไม่สามารถโพสต์รูปคู่ครอบครัวลง Social ได้เลย
เพราะอะไร
เขาห้ามให้เมียน้อยเห็นน่ะค่ะ
คือตัวผู้ชายสามีของเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาห้าม
ทั้งๆที่เขาบอกว่าเขาจะไปเลิกไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้เขาไม่เลิก
ก็คือ เราก็ไม่แน่ใจค่ะว่า ว่า แล้วเขา ทำไมเขาถึงยังไม่เลิกกัน
อือฮึ
ค่ะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ระราน อาละวาด ทักแชตมา แล้วก็โพสต์ โพสต์ข้อความมาระรานอาละวาดเราอยู่เรื่อย ๆ ตลอดเวลาอะค่ะ
อะไรบ้างที่เราโดน อย่างเช่น
ก็คือว่าเขามานอนในห้องเรา
เอาพาเข้าบ้าน
ใช่ค่ะ ระหว่างที่เราไม่อยู่ ผู้หญิงคนนี้ก็ถือ ก็ถือวิสาสะค่ะ มานอนในห้องเรา แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี ค่ะ แล้วก็ แล้วก็มาโพสต์ในไอจี
อืม
ค่ะ ให้เราถามลูกสาวว่า "เมื่อคืนนี้พ่อมานอนกับใคร?" แล้ว แล้วพ่อก็สั่งให้ลูกสาวเราอะยกมือไหว้เขา
ในตอนที่เราไม่อยู่
เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ แล้วก็รับมือไหว้ไปงั้น ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาเลี้ยงในห้องเดียวกับเรา แล้วเมียน้อยก็ถือวิสาสะ จะมาเมื่อไหร่ก็ได้ จะเดินเข้าเดินออกเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็จะ แบบจะคอลมาตอนไหนก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ลูกจ๋า จ๊ะจ๋า ผัวจ๋า ทั้ง ๆ ที่เรายืนอยู่ ให้เราจะไปกู้เงินนอกระบบมาด้วย เขาบอกว่าเขาจะมีเรื่องจะต้องใช้จ่ายเงิน อะไรอย่างงี้ค่ะ และสุดท้ายเมียน้อยก็มาเฉลยว่า เอาเงินไปให้เมียน้อยอุลตราซาวด์ท้อง แล้วเราก็เป็นคนส่งรายวันทุกวัน แปดพัน ค่ะ
เห็นบอกว่าถึงขั้นเอาเมียน้อยเนี่ยไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลที่เรา
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นย มันหยามเกินไปไหมพี่
หยามอะ เขาไม่ได้แค่หยามเราคนเดียวเขาหยามลูกเราด้วย
อืม
เขาด่าลูกเรา
อืม
ลง Social ด้วย
อืม ยังไงที่ลูกเราโดนบ้าง
ก็คือว่า เราลง TikTok ว่าลูกเรานอน admit อยู่โรงบาล เขาทักข้อความมาเลย ใช่เปล่า
อืม
มึง ใช่เปล่า เวรกรรมตามสนองมึงแล้วสิ ใช่เปล่า บอกหน่อย ใช่เปล่าว่านอนอยู่ชั้นไหน เดี๋ยวกูจะส่งโลงศพกับส่งพวงหรีดไปให้ลูกมึง
อืม
คือเขามองว่าเขาเอาลูกเราเนี่ยเป็นเครื่องมือ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันเกิดลูกเราใช่ปะเราโพสต์ลง TikTok Happy Birthday ชิงหมาเกิดใช่ปะใช่ปะคนจะเกิดก็ชิงหมาเกิด
เขาว่าลูกเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้ผัวเรารู้ไหมครับ
รู้ค่ะ
ผัวเราว่าไงเราได้มีการถามผัวไหม
แต่ผัวพี่ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ก็เขาบอกแต่เขาจัดการเอง แล้วก็ไม่รู้ว่าจัดการจริงหรือเปล่าจัดการแบบไหนเขาบอกให้เราเงียบ
อืม อืมตั้งแต่มีความสัมพันธ์มีเมียน้อยเนี่ยผัวพี่ปกป้องอะไรพี่บ้างไหม
ไม่มีปกป้องเลยเข้าข้างเมียน้อยทุกอย่าง
อืม
เห็นบอกว่ารุนแรงถึงขั้นถ่มน้ำลายใส่หน้าเราเลย
ถ่มน้ำลายใส่หน้า
ใช่ค่ะ ก็คือว่าเขาสั่งให้เราเปลี่ยนรูป
อืม
แล้วเปลี่ยนนามสกุล แล้วให้เรากลับไปอยู่บ้าน
อืม
เราก็บอกว่าไม่เปลี่ยน แล้วก็ไม่ออกไปอยู่บ้าน
อืม
ฉันทำอะไรผิด ถุยน้ำลายใส่หน้าเลย อันนี้เรายอมรับว่าหลง เราหลงผิดจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าเรื่องมันผ่านมาห้าหกเดือนใช่ปะคือว่าเราก็หยุดแล้วก็จบเราก็เลิกเด็ดขาดแล้ว
ส่วนเรื่องรถเรื่องรถเนี่ยเขาเอาไปจำนำ
รถเก๋งเป็นชื่อเราค่ะ
เอาไปจำนำให้กับผู้หญิงหรือว่าให้กับใช้หนี้เราด้วยขอโทษที่ถามคำถามนี้ครับ
เอาเงิน เอาเงินให้เมียน้อยค่ะ
ให้เมียน้อยใช่ไหมแล้วตอนนี้รถอยู่ไหนครับ
แล้วแล้วคือว่าตอนแรกเราไม่รู้ แต่ว่าเมียน้อยเขาทักแชทมาบอกเรา
เป็นคนมาบอก
แล้วรถผ่อนหมดยังครับ
รถเอาคืนไปแล้วค่ะ คืนไฟแนนซ์ไปแล้ว
คืนไปแล้วตอนนี้ก็เราก็ติดแบล็คลิสต์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ผู้ผู้กำกับนะทราบแล้วแล้วก็เห็นว่าเรียกเรียกตัวเข้าไปสอบแล้ว เห็นว่าจะตั้งกรรมการสอบนะคะ แต่ท่านก็มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ที่จริงเรื่องส่วนตัวแต่ว่ามันผิดวินัยไง มันผิดวินัยชัดเจน วันนี้ทางสามีเขาเนี่ยทักมาหาเรา ทักมาที่เฟซส่วนตัวของอ้อเองตอนในขณะที่อ้อกำลังเดินทางมาที่โหนกระแส ซึ่งเขาก็พูดในเหตุผลของเขาแหละ เราก็เลยเฮ้ยมันไม่ใช่ประเด็นที่คุณจะไปไปนอกใจเมีย คุณมักมาก ส่วนผู้หญิงก็ปากดีจนทำให้คุณซวย อ่ะคุณควบคุมคนของคุณไม่ได้ ฉะนั้นเองก็รอรับผลกรรมที่จะตามมาแน่นอน
และเมียน้อยคนนี้นะคะ เคยเป็นเมียน้อยของตำรวจนายหนึ่งที่ก่อเหตุยิงตัวตายค่ะ ทั้งคู่เนี่ยไปเจอกันที่งานศพของเพื่อนตำรวจคนนี้ ก่อนที่จะเริ่มสานสัมพันธ์กันทำให้เรื่องมันวุ่นวาย อย่าลืมนะคะกฎระเบียบของราชการเนี่ยมันมีบทลงโทษทางวินัยเรื่องทำนองนี้อยู่ อนาคตรักสามเศร้าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต้องคอยติดตามกันต่อไปยาวๆค่ะ ข่าวสด Recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ